สวัสดีค่ะสบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง Channel นะคะแม่เพนก็มาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทางช่องอีกครั้งนะคะ ของวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองห้าหกแปด นะคะแม่เพนก็ได้แจ้ง เอฟ ซี ทั้งช่องไปแล้วนะคะว่าหลังจากที่ได้นำเสนอแนวทางฮานอยทุกๆสำนักไปแล้วเนาะแม่เพนก็จะมานำเสนอแนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกแปด นะคะล่างอย่างเดียวของพ่อเกลียงนะคะแต่ว่าตอนนี้แม่เพนได้มาเพิ่มอีกหนึ่งสำนักก็คือของหลวงพ่อสระแก้วนั่นเองค่ะก็ วิ่งล่างอย่างเดียวเหมือนกันกับของพ่อเกลียงนะคะว่ามาเบิ่งน้ำกันว่า ระหว่างของพ่อเกลียงแล้วก็ของ เอ่อ หลวงพ่อสระแก้วเนาะค่ะวิ่งล่างงวดนี้จะมาตัวไหนนะคะชนกันบอบ่ชนกันบอเฮาควรเอามาจับใส่กันบอนะคะไปเบิ่งน้ำกันนะคะแต่ว่าก่อนอื่นหมดเนาะแม่เพ็ญจะให้ เอฟ ซี ทั้งช่องมาเบิ่งทวนคืนค่ะแนวทาง รัฐบาลไทยของเขาฝากมานะคะ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกแปด แม่เพ็ญได้ลงคลิปให้ไปแล้วนะคะแต่ว่า ย่าน เอฟ ซี ทั้งช่องบางคนที่เขามาใหม่ยังบ่เห็นเนาะค่ะก็จะเอามาลง ทวนคืนให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องได้เบิ่งกันแคปหน้าจอเอาไปเป็นแนวทางกันต่อนะคะกันก่อนนะคะเพื่อว่ามีตัวมักตัวชอบตัวใดก็ให้เอาไปหาหยิบซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนนะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกแปด ของเขาฝากมาเนาะค่ะวิ่งลูดบนล่างให้มาเด่นที่ สาม กับ สี่ นะคะบนล่างนะคะ เด่นที่ สาม กับ สี่ จับคู่ชุด สาม ตัวบนให้มี สี่ สาม หก แล้วก็ สาม สี่ เจ็ด นะคะชุด สอง ตัวบนล่างมี สาม หก สี่ หก สาม เจ็ด กับ สี่ เจ็ด นะคะอันนี้เป็นแนวทางของเขาฝากมานะคะแคปหน้าจอเลยเด้อจ้ะ เพราะว่าแม่เพ็ญได้ลงคลิปให้ไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะต่องวดตั้งแต่ต่องวดนู่นเลยเนาะค่ะของสามสำนัก อ่ะก็มาเบิ่งต่อที่ของ ตาปากน้ำโพนะคะสำหรับของตาปากน้ำโพงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกแปด ที่จะมาถึงนี้ตาให้วิ่งลูดบนล่างมาสองกับห้าจับคู่ชุดสามตัวบนห้า สอง หกแล้วก็สอง ห้า เก้าส่วนชุดสองตัวบนล่างให้มามีสี่คู่ก็คือสอง หก ห้า หก สอง เก้ากับห้า เก้านะคะอันนี้เป็นแนวทางของตาปากน้ำโพนะคะ
อยากกินอันนี้กินไหมกินทำไม อยากกิน อยากกิน กินสีเขียวกินสีเขียว
อย่ามาร้องเพลงอยู่นี่เด้อตัวยุ่งนี่ อยากกินอยากกินเอาไปกินไป
เอาไปกิน
อยากกินอยากกินมาสั่งขายสิ ร้องเพลง ไม่อย่างก็เป็นเพลงเบิร์ด อยากกินอันนี้อยากกินอันนี้เพิ่นว่า <laughs> ได้แล้วก็ไปต่อที่ของหลวงตานะคะอันนี้ของหลวงตาเนาะ หลวงตาจากตาปากน้ำโพนะคะวัดที่ตาไปอยู่ประจำเนาะก็เพิ่นฝากมาให้ เอฟ ซี ทั้งช่องงวดนี้ วันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกแปดเด่นบนล่างหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ เด่นบนล่างหนึ่งเม็ดเดียวจับคู่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเน้นให้เม็ดเดียววงกลมเม็ดเดียวหนึ่งเจ็ดนะคะ เอฟ ซี ของหลวงตานะคะแคปหน้าจอเด้อจ้ะ
นี่คือฉากกำแพง
อ่ะได้ของตา ของตาปากน้ำโพเขาฝากมาและหลวงตาแล้ว
ไม่ฉากกำแพงไหมอ่ะคือฉากกำแพงอ่ะ
แม่จะรู้บอก นี่ค่ะบัดนี้เขาก็มาเบิ่งผลงานของ หลวงพ่อสระแก้วกับอ่า ของ พ่อเกลียง พ่อเกลียงกันนะคะ เอฟ ซี ของหลวงพ่อสระแก้วงวดที่แล้วเนาะวิ่งลูดเด่นห้าแปด เก้านะคะ เน้นที่แปดแต่ว่าบอมาเนาะเพราะว่าเลขออกสองศูนย์ล่างนะคะ เอฟ ซี หลุดแต่ว่าตัวประกบมาที่ศูนย์นะคะตัวประกบให้มาศูนย์ หก ศูนย์กับหก ค่ะ ของหลวง พ่อสระแก้วงวดที่แล้วหลุดนะคะมาแค่ตัวประกบเนาะ ส่วนของพ่อเกลียงโค้งสุดท้าย พ่อให้วิ่งลูดศูนย์กับหนึ่งนะคะมาที่หนึ่งเนาะค่ะ เอฟ ซี เออมาที่ศูนย์นี่ค่ะตัวประกบของพ่อมีหก แปด ศูนย์ สอง สี่แต่ว่าพ่อเด่นหนึ่งก็เลยจับหนึ่ง หนึ่ง แปด หนึ่ง สองแล้วก็หนึ่ง สี่นะคะ ถ้าเราจับตามพ่อเนาะถ้าเราจับตามพ่อกับศูนย์ แปด ศูนย์ สองแล้วก็ศูนย์ สี่นะคะก็จะได้ที่ศูนย์ สองนะคะเนาะ ผู้ใดติดตามของพ่อเกลียงคงจะฮู้เนาะเลขล่างเพิ่นบ่ค่อยหลุดเด้เนาะโดนๆหลุดเทื่อนึงเด้อจ้ะเนาะตัววิ่งตัวหลุด อันนี้ ชุดแรกที่เพิ่นให้มาเพิ่นว่าเด่นหนึ่งตัวเดียวเนาะค่ะแต่ว่ารอบโค้งสุดท้ายนะคะนี่ค่ะโค้งสุดท้ายมาศูนย์กับหนึ่งเนาะก็ได้อยู่นะคะ อ่ะมาแล้วค่ะงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกแปดนะคะ ก็ของพ่อเกลียงนะคะเด่นล่างงวดนี้วันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกแปดนะคะ ของพ่อเนาะเด่นที่เก้ารองศูนย์นะคะ วิ่งลูดเด่นล่างเนาะค่ะเก้ารองศูนย์หลักสิบล่างของพ่อก็จะเป็นเก้ากับศูนย์หลักหน่วยก็จะเป็นสอง สาม ห้าแต่ว่าต้องซื้อกลับด้วยเด้อค่ะ เอฟ ซี เนาะ ต้องกลับด้วยนะคะ
ไม่ใช่
ถ้าว่ามักตัวตรงก็เอาตัวตรงนักๆหลายๆแล้วก็เอาตัวกลับหน่อยๆเนาะล่องไว้นะคะ เอฟ ซี เพื่อบ่เป็นการเสียใจเวลาเลขออกตัวกลับมาเนาะ งวดนี้พ่อจับคู่ให้ชุดเน้นก็จะมีเก้าสอง ศูนย์สาม แล้วก็ศูนย์ห้ากันที่เก้าสามกับเก้าห้านะคะ นี่ค่ะ
หน่อยเล่นรถของกำแพงไหม
ศูนย์สองออกไปแล้วเนาะก็ตัดออกได้นะคะล่างก็เหลือที่ศูนย์สามกับศูนย์ห้า
เล่นตัวแมว
ส่วนเก้าก็เด่นที่เก้าสอง
เล่นตัวแมวไปแล้ว
กันเก้าสามกับเก้าห้าทั้งหมดก็ห้าคู่นะคะชุดล่างของพ่อเกลียงงวดนี้เนาะแคปหน้าจอเด้อจ้ะเงียบหน่อยลูกเงียบหน่อยอย่าเสียงดังแม่ทำคลิปอยู่ ค่ะคำแพงเอาเพื่อนมาเล่นในบ้าน
ขังรถทิ้งข้าง
พาเพื่อนไปเล่นข้างนอกก่อนก็ได้ลูก
ไม่ ดูดิขังลูกชิ้นไว้ข้างนอก
นี่ค่ะเนาะแคปหน้าจอเด้อจ้ะสำหรับรัฐบาลแนวทางล่างอย่างเดียวของพ่อเกลียงนะคะวิ่งลูดงวดนี้เด่นที่เก้ารองศูนย์หลักสิบมีเก้ากับศูนย์หลักหน่วยมีสอง สาม ห้าชุดเน้นสองตัวเก้าสอง ศูนย์สามกับศูนย์ห้าชุดกันเก้าสามกับเก้าห้านะคะ อ่าได้ของพ่อเกลียงแล้วเนาะเฮาก็มาเอาต่อของหลวงพ่อสระแก้วนะคะ สำหรับของหลวงพ่อสระแก้ว งวดนี้วิ่งล่างเด่นที่ สี่รองหนึ่งนะคะเด่นที่สี่รองหนึ่งเลขติดมีห้าเจ็ดเก้านะคะเลขติดมีห้าเจ็ดเก้า เก้าก็จะตรงกับของพ่อเกลียงนะคะ
หลัง
ส่วนเลขที่ไม่มาด้วยกันนะคะล่าง
เราต้องหนึ่งสองสามนะทำทำธนาคารแม่แอบ
อย่างเสียงดังลูก
ดูรูปภาพ
ค่ะวุ่นวายนะคะวันเสาร์อาทิตย์ จะเสียงดังเด้อค่ะ เอฟ ซี เลขที่ไม่มาด้วยกันล่างก็จะมีศูนย์ สอง สาม เจ็ด แปด ห้านะคะก็
มึงอยู่นี่ที่หา
ไม่มาด้วยกัน งวดนี้หลวงพ่อบอกว่า หลวงพ่อชอบที่สี่หนึ่ง สี่ห้า เก้าหนึ่ง เพิ่นได้หยิบซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วนะคะ สามคู่นี้นะคะ เพิ่นว่า หลวงพ่อเพิ่นมักตัวนี้เนาะ งวดนี้ชอบสี่ว่าสั่นเนาะ หลวงพ่อว่าก็จะเน้นวงกลมไปที่สี่นะคะ ลองหนึ่งเนาะ ถ้าชอบสี่ก็จะเป็นสี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้านะคะ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าค่ะ งวดนี้เนาะ สำหรับศูนย์บ่มีนะคะ ถ้าว่าผู้ใดมักกะจัดได้เนาะกะบ่แน่ กะมานำกันคือกันเอาไว้หน่อยๆนะคะ หลวงพ่อว่าเนาะค่ะ เลขที่บ่มานำกันนี่นะ หลวงพ่อเพิ่นว่าเอาไว้นำกันก็ได้ เอาไว้หน่อยๆก็ได้ค่ะ ถ้าว่า มักเนาะ ถ้าว่ามักเอาไว้หน่อยๆเด้อว่าซั่น เพราะว่าเลขเพิ่นจะอยู่นะคะ
ไม่เป็นหรอ
แต่ว่างวดนั้นมาด้วยกันเนาะ เอฟ ซี เนาะ เจ็ดแปดนะคะ งวดที่ว่า นั่นนะ
โชว์โชว์ให้ดูหน่อย
มันก็บ่แน่ เฮาก็เอาไว้แหละเนาะ ถ้าเฮามักเฮาชอบ ถ้ามาตรงกับของอาจารย์อื่นสำนักอื่น เฮามักแน่ เฮาก็เอาไว้แน่เด้อเนาะ บ่แม่นสิไปเชื่อกับตัวเลขสูตรมันก็จะเป็นอันนี้แหละ มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดานะคะ เอฟ ซี อ่ะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ
โอ
สำหรับรัฐบาลไทยล่างอย่างเดียวของพ่อเกรียงแล้วก็หลวงพ่อสระแก้วงวดนี้ มาบ่ตรงกันนะคะ มาตรงกันแค่เก้าตัวเดียวเนาะ
ไม่เห็นมี
อ่ะ ไปคนละทางเลยน้องวันนี้มารอเลขติด ซื้อเลขไม่ติดสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยของอาจารย์ไสวกันดีกว่านะคะ เอฟ ซี ว่าของอาจารย์ไสวจะมาตัวใดเนาะ
กระโดด
งวดที่แล้วของอาจารย์ไสวก็มาที่ศูนย์นะคะ เอฟ ซี เนาะ มาที่ศูนย์ค่ะ
กระโดดเชิงเท่าไหร่
ยังบ่หลุดเนาะ
รอดไม่โดน
ซื้อเลขไม่ติดสามตัวที่อาจารย์ไสวให้มาจะไม่มีสิทธิ์ถูกหวยเนาะ ก็มาทุกงวดเลย
ไม่ได้
เฮามีตัววิ่งตัวรูดดีๆเด็ดๆแล้วเอามาจับใส่ของอาจารย์ไสวเด้อเนาะ สำหรับของพ่อเกรียงก็แม่นอยู่นะคะ ล่างผู้ใดมีวิ่งรูดล่างเนี่ยเด็ดแม่นๆก็เอามาจับใส่สองตัวนี้ได้เนาะ เก้ากับศูนย์นะคะ อ่ะ ทุกๆอย่างก็เป็นแค่แนวทางคือเก่าเด้อจ้า เอฟ ซี ผิดถูกอย่าว่ากันเนาะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนั่นแหละ แม่เพ็ญก็เมื่อยก็ท้อแล้วซุมื้อนี้ ยอด คนเบิ่งก็บ่หลายเนาะ ซื้อเลขก็บ่ถูกเนาะ <laughs> มันก็เลยอ่อนแรงไปหมดเลยค่ะตอนนี้ แต่จั่งใดก็ต้องได้สู้นั่นแหล้วเนาะค่ะ เอฟ ซี ดิ้นรนคือเก่าเพื่อได้อยู่รอดนะคะ เอฟ ซี ได้เล็กได้น้อยผสมเล็กผสมน้อยไปมันก็ดีกว่าบ่ได้เนาะ ดีกว่าบ่เฮ็ดบ่หาหยังนะคะ เอฟ ซี อ่ะ
ใจได้
สู้ๆไปนำกันค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ หยิบซื้อลอตเตอรี่ให้ถูกให้ปังกันทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ